เพราะเรารู้ว่าพลเอกประยุทธ์คือคนที่ไร้ความสามารถ เป็นรัฐธรรมนูญที่สุดท้ายก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไอ้ที่บอกว่าปราบโกงมันคือคำหลอกลวง พลเอกประยุทธ์ได้ผูกขาดอำนาจเอาไว้กับตนเองไอ้เจตนารมณ์ของมาตรา 158 วรรค 4 ที่บอกว่าป้องกันการผูกขาดอำนาจเป็นเรื่องที่ขี้โม้ทั้งสิ้น เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ผม ผิดหวังกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมา ที่ให้พลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ โดยนับเอาวันที่รัฐธรรมนูญ 2560 ประกาศใช้ นั่นทำให้พลเอกประยุทธ์สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกถึง 2 ปี พี่น้องที่เคารพครับผมเข้าใจความเจ็บปวดเหล่านี้ดี ผมเข้าใจดีว่าเราเองไม่อยากจะเห็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไปแม้แต่แค่วันเดียว เพราะเรารู้ว่าพลเอกประยุทธ์คือคนที่ไร้ความสามารถ คือคนที่ไม่มีความสามารถที่จะบริหารและนำพาประเทศนี้ไปสู่ประเทศที่ก้าวหน้าก้าวไกลได้ เรารู้ว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ไม่มีความชอบธรรม เขามาได้ด้วยการรัฐประหารได้ด้วยการเอาอำนาจที่ควรจะเป็นของประชาชนมาไว้กับตนเอง หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาฉบับหนึ่ง เป็นรัฐธรรมนูญที่สุดท้ายก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไอ้ที่บอกว่าปราบโกงมันคือ คำหลอกลวง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้แปลเปลี่ยนให้พลเอกประยุทธ์อยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือกฎเกณฑ์ที่ตัวเองได้ร่างขึ้น คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ที่แสดงให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ได้ผูกขาดอำนาจเอาไว้กับตนเองไอ้เจตนารมณ์ของมาตรา 158 วรรค 4 ที่บอกว่าป้องกันการผูกขาดอำนาจเป็นเรื่องที่ขี้โม้ทั้งสิ้น นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นภายใต้ระบบการเมืองการปกครองของเรา ผมคิดว่าโอกาสที่เหลือเวลาที่เหลือที่เรามีแน่นอนผมยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังยากเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในบริบทของรัฐธรรมนูญที่ยัง เป็นซากเดนของคสช.อยู่แต่อย่างน้อยที่สุดผมก็มีความเชื่อว่าวันนี้สังคมไทยเราเข้าใจเราตาสว่างอย่างแจ่มชัด แล้วเราจะใช้เวลาทั้งหมดที่เหลือเพื่อให้มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพวก
แต่ว่าไลฟ์แบบเนี้ยคนจะมาดูย้อนหลังเยอะเหมือนกัน
ไม่ว่าจะกี่ปอก็แล้วแต่
คือตอนนี้คนอาจจะเดินทางแต่ว่าพอดึกอะจริงๆไลฟ์ตอนนี้ก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวดึกคน
จะไม่สามารถกลับมามีอำนาจได้อีกต่อไป นี่คือเจตนาร่วมใจไปกับพี่น้องใช้โอกาสที่มีใช้การเลือกตั้งที่มีเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราจะมีคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่จะเป็นผู้นำของประเทศนี้นำพาประเทศไทยของพวกเราไปสู่ศตวรรษที่ 21 ที่มั่นคงมั่นใจและก้าวไกลอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับ